本日、本県におきまして、えー、初となる新型コロナウイルス感染症患者の確認がございました。一刻も早いご回復を
確認されたのは男性ふたり。
お祈りしたいと思います。
盛岡市のよんじゅう代男性はにじゅうさんにちからにじゅうろくにちまで関東のキャンプ場に友人さんにんと滞在。その後にじゅうしちにち、にじゅうはちにちは出勤しました。今日、全国各地で新規感染者の数が更新され、いちにちの感染者が初めてせんにんを超えました。
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ผม มาเจอเขยล่าเมืองเจแปนนะครับ วันนี้เขยล่ามีข่าวที่จะมาแจ้งพี่น้องชาว YouTube ของเรานะครับผม ที่เขยล่าหายหน้าหายตาไปนะครับ ที่บ้าวโจหายหน้าหายตาไป ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าที่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้มันโรคระบาดในประเทศญี่ปุ่นมารอบที่สองนะครับระลอกที่สองนี่มามาแรงนะครับ มาแรงมากเลย เมื่อสองสามวันที่แล้วนี่ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ติดไปประมาณแปดร้อยคนนะครับ ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับ กรุงโตเกียวเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อยี่สิบเก้าหรือเมื่อวานนะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งพัน คนนะครับ ทั่วประเทศญี่ปุ่น เพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน คนนะครับ ถือว่ามาแล้วรอบที่สองนี่มาแรงมากนะครับ โคโรนาหรือโรคโควิดนะครับ โควิดสิบเก้านะครับ มาแรงมากครับพี่น้อง สำหรับใครที่มีแผนที่จะมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็งดไว้นะครับผม เตือนด้วยความหวังดีนะครับ จากลูกเขยล่าเมืองเจแปนนะครับผม จากบาวโจมคนขอนแก่นนะครับ เตือนไว้นะครับผม ว่าต้องอดใจไว้จักหน่อยนะครับ ไว้รอปีหน้าก็ได้ครับ ปีหน้าช่วงโอลิมปิกนะครับ โอลิมปิกยังจัดนะครับ จัดปีหน้านะครับ เลื่อนไปเป็นปีหน้านะครับ พี่น้อง พี่น้องผม จังไดก็ต่อมาปีหน้าก็ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิดระลอกสองนี่มาแห้งมากนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาบ่ได้ย้านนะครับ เขาบอกว่าไอ้เป็นแล้วก็หายแล้วก็สิมีภูมิคุ้มกันของโรคอัตโนมัตินะครับ เขาคิดจังซี่กันนะครับ เขาก็เลยบ่ย้านนะครับ ช่วงนี้ จากการรายงานข่าวจาก เอ เอ็น เอ็น นะครับ เอ เอ็น เอ็น News นะครับ ข่าวไอ้ สำนักข่าวประเทศญี่ปุ่นนะครับ รายงานเมื่อวันที่ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ว่ามีประชากรในประเทศญี่ปุ่นติดโรคโคโรนานะครับ ประมาณแปดร้อยกว่าคนนะครับ ยอดพุ่งทะลุ เป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ แปดร้อยกว่าคนนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับผม แล้วก็พอมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยอดทะลุไปพัน พันสองร้อยกว่าคนนะครับ พันสองร้อยกว่าคน ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ ประวัติศาสตร์ของไอ ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่รัฐบาลญี่ปุ่นก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับสำหรับเงินเยียวยา รายบุคคล เงินเยียวยาทางห้างทางร้านทาง บริษัทนะครับ รัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่นะครับ แต่ คนของเราเราไม่กลัวกันนะครับ ประชาชนประเทศญี่ปุ่นนะครับพวกวัยรุ่นเขาจะไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่นะครับเขาคิดว่าเป็น เป็นแล้วก็หายนะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าผลกระทบที่ตามมาคือหนึ่ง คนที่ทำงาน คนที่ทำงานนะครับ พอ ไปตรวจปุ๊บว่าติดเชื้อ โควิดนะครับ ก็ต้องโดนสั่งพักงานนะครับอย่างน้อยๆสองอาทิตย์นะครับจนกว่าจะรักษาตัวหายนะครับ นี่ครับคือเหตุผลที่ คนเรา คิดคนละแง่ คิดคนละต่างมุมต่างมุมมองกันจริงๆครับ นี่เขาเรียกว่าร้อยพ่อพันแม่นะครับ คิดไม่เหมือนกัน นี่คือ คือว่าไงเขาคิดบอกตรงๆว่า ความเห็นแก่ตัวก็มีนะครับ เนี่ย ผมคิดว่า มันน่าจะประมาณนั้นนะครับ สำหรับผมที่หายหน้าหายตาไป ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะเป็นเพราะโรคระบาดนี่แหละครับ ผมก็ไม่ได้ออกห้อง วันหยุดก็นอนอยู่ห้อง แล้วก็ วันธรรมดาก็ไปทำงาน นะครับ ทำงานไม่ได้ไป ข้างนอกเลยเพราะบางที่เขาไม่ต้อนรับเรานะครับบางที่เพราะโรคระบาดมันเยอะ บางที่เราไปเขาอาจจะไม่ต้อนรับเราก็ได้ อืมเราก็ไปอาจจะเสียเวลาเสียเที่ยวเฉยๆนะครับ ก็เลยขอนอนอยู่ห้อง แบบ กว่าจนกว่าโรคระบาดจะหายนะครับ อืมช่วงนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะหายตอนไหนนะครับช่วงนี้กำลังระอุเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ฝนตกชุมมากนะครับตกชุกมากเลยฝนนะ ตก เป็นเดือนยังไม่ถึงยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะครับเป็นเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย แถวนิกาตะแถวทางขึ้นจะไปภาคเหนือทางนากาโน่นะครับตอนนี้น้ำก็ท่วมนะครับท่วมเยอะมากเลย ในประเทศ ที่ประสบอุทกภัยเนี่ย สุดยอดเลยนะครับประเทศญี่ปุ่น อันตรายรอบด้านเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ผมถึง ได้เงียบหายไป ได้เอาข่าวเอาหยังมาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ ว่าที่เขยหลาหายไปนี่บ่แม่นเพราะว่า ไอ้หยังนะครับเพราะโรคระบาด ขอโทษขออภัยนะครับ ทุกคนที่ บ่ได้ไปหาบ่ได้เข้าไปหาบ่ได้เข้าไปติดตามบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปให้นะครับ บางทีก็ยุ่งๆกับงานนะครับ ผม แล้วก็ยุ่งๆกับ อันตรายรอบข้างรอบแอวเลยนะครับ นี่แหละคือประเด็นของเขยหลาที่หายไปนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับ ผม ยังคิดฮอดยังฮักทุกคนนะครับ คิดถึงรักทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ต้อง เอาตัวรอดก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็นการ ระบาดรอบที่สองที่รุนแรงมากในประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับผู้ใดที่มีแผนสิมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ เลื่อนๆไปก่อนนะครับ ผมรอปีหน้านะครับ รอให้โรค ระบาดโรคนี่มันหายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยมานะครับ พี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับ สุดท้ายนี้ เคยลากับบ่มีหยังหลายนะครับ ขอฝาก ความคิดฮอดไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าเคยหลายยังคิดฮอดคิดถึงทุกคนนะครับ ผม ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ ดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพกันให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ตลอดรอดฝั่ง ขอให้ พระ คุ้มครอง สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตเรานะครับ ขอให้รอดปลอดภัย นี่แหละครับชีวิตคนเฮาบ่แน่นอนเนาะครับเนาะ จังได๋สุดท้ายนี้ ลูกเขยหลาก็สิขอ จบคลิปบอกข่าวเล่าแจ้ง พ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้เขยหลา ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้เขยหลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ